หาปลาได้ปลาเลย ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ปากประนะคะ เราจะมาดูวิถีชาวบ้านกัน มีการยกยอหาปลาแล้วก็มาดูบรรยากาศรอบข้าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารอแสงเช้ากัน เขาว่าสวยกันมากเลย แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นแสงจันทร์อยู่เลยจากพระจันทร์วันเพ็ญเดี๋ยวเรามาดูแสงจันทร์รอบๆกันก่อนวิวกลางคืนก็สวยไม่แพ้กันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ทะเลสาบสงขลานะคะถ่ายมายืนบนน้ำเลย <laughs> ตอนนี้ก็เป็นแสงเช้าแล้วจะเห็นได้ว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว รอบๆบรรยากาศเนี่ยจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก เพราะว่ามีทั้ง ยอ นาข้าว นก แล้วก็มีการ ตักปลานะคะ แล้วก็มีสัตว์หลาย ๆ ชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระบือ เพราะว่าที่นี่มีการทำนาด้วย แล้วก็นาที่นี่กำลังจะเกี่ยวข้าวกันเลยค่ะ จะบอกว่าสวยมาก เป็นแสงธรรมชาติที่สวยจริง ๆ ตอนที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ จะบอกว่ามีการแบบมียอแล้วก็แสงเนี่ย เป็น location ที่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ทะเลสาบสงขลาเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์เพราะว่าชาวบ้านทำการหาปลาที่นี่ แล้วก็มีสัตว์หลายชนิดเลยค่ะที่อาศัยอยู่ แล้วก็เป็นการทำนา จะบอกว่าจะเป็นระบบนิเวศที่หมุนเวียนอย่างสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะ